บทเรียนชีวิตเพื่อเก่งกฎแรงดึงดูด EP 4 ก้าวหนึ่งของศรัทธาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ตลอดกาล ถ้าคุณไว้ใจเสียงนั้น คุณเคยรู้สึกไหมว่าการตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง จะผลักให้คุณไปในทางที่คุณคาดไม่ถึง การกระทำที่สร้างแรงบันดาลใจ และการปล่อยให้ตัวเองทำตามที่ปรารถนานั้นเป็นของคู่กัน แรงบันดาลใจคือแผ่นหินที่จะนำคุณก้าวเดินไปสู่ความฝัน คุณมีอิสระที่จะเลือกทำหรือไม่ฟังใคร หรือสิ่งใดก็ได้ และการชี้นำจากภายในคือทิศทางที่ดีที่สุด คุณสามารถไว้ใจได้ ความคิดที่แวบเข้ามา มันคือไฟเขียวจากจักรวาล สิ่งเดียวที่ขัดขวางคุณคือ คุณรับฟังเรื่องลบๆ ซึ่งมันจะทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เคยอยู่ การลงมือทำตามแรงบันดาลใจ เป็นกุญแจสำคัญสำหรับประสบการณ์ที่ตื่นเต้น มันจะทำให้คุณเบิกบานในทุกๆวัน คุณลองจดเหตุการณ์สัก 2-3 เหตุการณ์ในสมุดบันทึกความสำเร็จที่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ แล้วคุณทำตามผลที่ได้เป็นอย่างไร ให้คุณจดเอาไว้ หลังจากนั้นคุณต้องตระหนักถึงความคิดและความเข้าใจของคุณณเวลานั้นๆ แล้วตั้งใจลงมือทำตามเสียงในการชี้นำจากจิตใต้สำนึก จากก้าวเล็กๆ จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่มหาศาล และคุณต้องเตรียมพร้อมเพื่อโอกาสที่จะมาถึง สิ่งสำคัญในชีวิตเราไม่ใช่สิ่งที่เรามี แต่มันคือสถานะที่เราอยู่ หรือคนที่เรากำลังจะเป็น มันคือการก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คนส่วนใหญ่ไม่เต็มใจที่จะลงมือทำ และถ้าคุณอยากรู้ว่าใครจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ให้คุณดูว่าเขาใช้เงินกับเวลาไปกับสิ่งใด เพราะสิ่งที่คั่นกลางระหว่างตัวคุณกับความฝันของคุณก็คือคำแก้ตัวและข้อจำกัดที่คุณกำหนดให้กับตัวเอง โดยไม่สำนึกต่อโอกาสที่มี ซึ่งถ้าคุณกล้าและมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณต้องการ ความสำเร็จที่แท้จริงก็รอคุณอยู่บนเส้นทางที่คุณกำลังจะก้าวไป ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า มันเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะนำเครื่องมือที่มีอยู่ออกมาใช้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ รวมทั้งอุปสรรคที่เกิดขึ้นด้วย อย่าให้ทัศนคติในการกล่าวโทษสิ่งต่างๆ มาทำลายตัวคุณเอง คุณต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง และทำตามขั้นตอนที่จำเป็นไปสู่การสร้างความสำเร็จ และควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ คุณมีพลังในการควบคุมชีวิตของคุณ โดยการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และใช้ประสบการณ์เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ตอนนี้ให้คุณหยิบสมุดบันทึกความสำเร็จขึ้นมา แบ่งหน้ากระดาษออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายให้คุณจดแง่มุมต่างๆในชีวิตที่คุณรู้สึกท้าทายหรือมันคุกคามคุณ และฝั่งขวาให้คุณเขียนโอกาสในความท้าทายนั้น และระบุขั้นตอนที่คุณจะทำสิ่งนั้นเพื่อก้าวไปสู่โอกาสนั้น และตัดสินใจเริ่มทำสิ่งนั้น โดยใส่วันที่ที่คุณต้องทำ มันเป็นการก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเพื่อผลักดันตัวเองที่จะก้าวต่อไป และระบุขั้นตอนที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่คุณจะอยู่ในเส้นทางและแน่วแน่กับสิ่งที่จะทำ ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร คุณสามารถเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่เหลือได้เสมอ แล้วอนาคตของคุณคือสิ่งที่คุณเลือก แม้เราจะไม่รู้ตัวว่าเราได้สร้างวิถีแห่งชีวิตที่กำลังยืนอยู่ในตอนนี้ ทั้งในขณะที่มีสติและไม่มีสติ แต่ไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ โดยเริ่มจากความคิดของเราเอง ตามด้วยการตัดสินใจและการลงมือทำ ตอนนี้ลองถามตัวเองว่า คุณพร้อมที่จะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการหรือยัง หลับตาลง นึกภาพชีวิตในความฝันของคุณ ถ้ามันแตกต่างจากชีวิตของคุณในตอนนี้ ให้คุณเลือกที่จะทำสิ่งนั้น มุ่งมั่นกับความคิดของคุณ ชื่นชมสิ่งที่คุณต้องการ อย่ากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่เหลือของคุณ จงรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้เต็มร้อย โดยไม่แก้ตัว หรือทำตัวให้ตกเป็นเหยื่อ เลิกตำหนิและกล่าวโทษตัวเอง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างมาจากการกระทำของคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ก็ตาม การตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ คือตัวกำหนดผลลัพธ์ของคุณ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง คุณก็ต้องทำตัวให้แตกต่าง ตอนนี้เอาสมุดบันทึกความสำเร็จของคุณขึ้นมา แล้วเขียนว่า ฉันสร้างประเด็นนี้ขึ้นมาในชีวิตของฉันได้อย่างไร ชี้แจงบทบาทของตัวเองในสถานการณ์นั้นๆ อะไรคือการตัดสินใจเลือกของคุณ มุมมองที่คุณแสดงออกทั้งโดยการพูดและไม่พูด และคุณกำลังรับผิดชอบกับประเด็นนั้นอย่างเต็มร้อยอย่างไร และหน้าต่อไปให้คุณเขียนว่าคุณสามารถทำอะไรเพื่อเอาจริงกับประเด็นนั้นได้บ้าง ใช้พลังและความสนใจในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิด ซึ่งมันจะกำหนดด้วยว่าคุณต้องการอะไรหรือสิ่งใด และทำให้คุณทำสิ่งนั้น ถ้ามันล้มเหลว ให้คุณมุ่งมั่นต่อไป แล้วถามตัวเองซ้ำว่าคุณจะทำอะไรเพื่อเอาจริงกับประเด็นนี้ และกลับไปสู่การกระทำอีกครั้ง แล้วคุณจะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ ซึ่งมีอยู่2วิธี ที่คุณจะใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปนั่นก็คือ ให้คุณใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่มีอะไรเป็นปาฏิหาริย์เลย หรือคุณจะอยู่ราวกับว่าทุกสิ่งคือปาฏิหาริย์ โดยมุ่งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นอิสระและความเบิกบาน โดยที่คุณสามารถตอบแทนให้กับคนอื่นต่อไปได้ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดกับคุณ แนวคิดของการตอบแทนให้กับคนอื่นต่อไป จากการทำดี มีเมตตา และช่วยเหลือ โดยให้คนที่เราช่วยทำดีกับคนอื่นต่อไป โดยไม่ต้องกลับมาตอบแทนเรา มันเป็นความคิดที่ทรงพลังมากๆ สิ่งที่คุณต้องทำในสัปดาห์นี้คือ การหาโอกาสแสดงน้ำใจต่อใครบางคน แล้วขอให้เขาตอบแทน โดยการให้สิ่งนั้นต่อผู้อื่นต่อไป แล้วเขียนบันทึกประสบการณ์ และความรู้สึกของคุณลงในสมุดบันทึกความสำเร็จ และนับจากนี้ไป ถ้ามีใครทำดีกับคุณ จงหาโอกาสตอบแทน โดยการให้ผู้อื่นต่อไปอย่างน้อย2ครั้ง แล้วเฝ้าดูการขยายวงกว้างของพลังงานที่ดี มันจะทำให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ แม้ใดบางครั้ง ความกลัวจะดึงคุณไว้ แต่คุณก็ไม่ควรยอมให้พลังงานนั้นมาควบคุมชีวิตของคุณ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดให้ความกลัวมาขัดขวางเราจากการลงมือทำ เราต้องเผชิญหน้าและก้าวผ่านมันไป การเอาชนะความกลัวนั้น อันดับแรก เราต้องตระหนักว่า ความกลัวเป็นแค่หลักฐานผิดๆที่ปรากฏขึ้น เราต้องย้ายพลังงานออกจากมัน แล้วพลังงานของมันจะค่อยๆลดลง ความมั่นใจจะถูกสร้างขึ้น แล้วความกลัวจะถูกเปลี่ยนไปเป็นความตื่นเต้น ซึ่งเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ตอนนี้ให้คุณนำสมุดบันทึกความสำเร็จออกมา แล้วเขียนรายละเอียดของความกลัวที่คุณมี อาจจะเป็นอย่างเดียว หรือหลายอย่าง ระบุสิ่งที่ดึงคุณไว้ ไม่ให้ลงมือทำ หรือสิ่งใดที่คุณต้องเอาชนะมัน ระบุสิ่งที่คุณจะทำ ถ้าคุณไม่กลัว สร้างภาพชีวิตที่ต้องการ และหาความรู้สึกที่คุณมี ถ้ามันสำเร็จ คุณจะตื่นเต้นและมีความสุขมากแค่ไหน ระบุเหตุการณ์ในอดีตที่คุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วก้าวผ่านมันมา ประสบการณ์จะทำให้คุณก้าวผ่านมันได้อีกครั้ง แล้วระบุคุณลักษณะที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เช่น ความมุ่งมั่น ความซื่อสัตย์ ความมั่นใจ เป็นต้น แล้วคุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้อีกครั้ง ความรุ่งเรืองเป็นกระบวนการของการขอ เชื่อมั่น และยอมรับในความดีของเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่มันจะปรากฏในขณะที่เราพร้อม มันเป็นแรงบันดาลใจศักดิ์สิทธิ์ที่วาบขึ้นมาในใจเรา และลงมือทำตามแรงบันดาลใจนั้น ความฝันที่คุณยึดมั่นในจิตใจจะเกิดขึ้นจริง และเป็นรูปเป็นร่างได้ เมื่อคุณให้เวลากับมัน และทำมันให้มีชีวิต มุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมาย แล้วร่างกายและจิตใจจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณสามารถเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณสร้างภาพว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้น ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งนั้น และได้สัมผัสมัน ตอนนี้ให้คุณหลับตาลง ผ่อนคลาย จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จ อยู่ในบ้านที่งดงาม มีความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่ดีเลิศ และมีชีวิตที่เป็นเลิศ ผ่อนคลาย และเพลิดเพลินไปกับชีวิตให้เต็มที่ พอใจ ไม่มีความวิตกกังวล ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า สัมผัสกับความสุข หยิบสมุดบันทึกความสำเร็จของคุณขึ้นมา แล้วสร้างฉากความฝันของคุณลงไป ใส่รายละเอียด และสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจน บรรยายทุกอย่างที่คุณต้องการให้เกิด คุณคือนางเอกในเรื่อง คุณสามารถสัมผัสภาพ กลิ่น การลิ้มรส และรู้สึกดีที่สุดในกระบวนการนี้ ยิ่งรายละเอียดมากเท่าไหร่ ยิ่งดีมากเท่านั้น คุณได้มันมาแล้ว คุณคู่ควรกับทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ความรู้สึกจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับความคิดและความเชื่อ ยึดภาพนั้นไว้ในใจ แล้วมันจะเริ่มปรากฏโดยการดึงดูดผู้คน ความคิด สถานการณ์มาสู่คุณ ปล่อยวางความคิดที่จำกัด และยอมรับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ปล่อยให้ความฝันนำทางอนาคต และความสำเร็จมาสู่คุณ ตอนนี้ให้คุณหลับตาลง แล้วเริ่มฝัน สิ่งที่เกิดขึ้นภายในสำคัญมาก ครูที่ปรากฏไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลเสมอไป มันอาจจะเป็นรูปแบบชีวิต สภาพแวดล้อม หรือความบังเอิญที่เราชอบเรียกมันว่า ป้ายบอกทาง ซึ่งถ้าเราปฏิเสธป้ายเหล่านี้ว่ามันไม่สำคัญ มันจะกลายเป็นกำแพง แล้วชีวิตคุณจะหยุดชะงัก คุณคงเคยได้ยินคำว่า จงใช้ชีวิตในแต่ละวัน ราวกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายของคุณ อย่ายอมเสียโอกาสที่จะมีทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในเส้นทางของชีวิต จินตนาการถึงความเป็นไปได้ แล้วก็ออกไปทำให้มันเป็นจริง จงเป็นคนควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ในขณะที่คุณมีเวลาและมีความสุขกับมัน ทำให้มันเป็นรูปร่างตามที่คุณต้องการ ตอนนี้ให้คุณหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการตามเหตุการณ์ที่ว่า คุณจะตอบสนองมันอย่างไร ถ้ามีคนบอกคุณว่า คุณเหลือเวลาในชีวิตอีกแค่2 สัปดาห์ หลังจากที่คุณหายตกใจ คุณจะทำอะไรต่อไปในเวลา2 สัปดาห์ที่เหลือ เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาในชีวิตที่ผ่านมา มันแตกต่างกันหรือไม่ ลองมองดูชีวิตของทุกคนรอบๆตัว แล้วลองถามตัวเองว่า ทำไมเราจึงไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข ขณะที่เรากำลังเดินทางไปสู่เป้าหมาย เพราะดูเหมือนสังคมจะโปรแกรมไว้ให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตและมีความสุขไปพร้อมๆกันได้ แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งทุกสิ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ จักรวาลจะทำให้มันเกิด คุณจะมีรายการมากมายที่จะให้ทำใน2 สัปดาห์สุดท้าย คุณจะจริงจังและทำมันต่อเนื่องในทุกๆวัน อย่าประเมินพลังแห่งความฝันและอำนาจของจิตวิญญาณต่ำเกินไป เพราะศักยภาพที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวของเรา และไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการสร้างชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุกี่ปีก็ตาม คำถามคือ คุณกำลังสร้างชีวิตของตัวเอง หรือกำลังสร้างชีวิตของคนอื่น คุณเป็นคนประเภทร่าเริงกับชีวิต ยิ้มได้ตลอดเวลา หรือรักทุกสิ่งที่ทำได้หรือเปล่า รวมถึงใส่ความคิดและการแสดงออกเชิงบวกกับทุกสิ่งที่ชีวิตมอบให้ได้หรือเปล่า คุณเป็นคนที่ทุกคนเกลียดแต่แอบอิจฉาหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่ นี่คือคำถามของคุณ คุณพบความพิศวงในการผจญภัยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คุณทำอย่างไรเมื่อมันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนส่วนใหญ่จะสวดมนต์ให้กับปาฏิหาริย์เกิด เวลาที่รู้สึกว่าชีวิตตกต่ำสุดๆ หลังจากนั้นก็ตำหนิจักรวาลว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ซึ่งมันทำให้การดึงดูดสับสน เพราะพวกเขาไม่สนใจการทำงานของจิตใจภายในของเขาเอง ดังนั้น ตอนนี้จงเริ่มมองดูสิ่งต่างๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ ความกลัวของคุณจะมีบทบาทมาก เวลาที่คุณพูดถึงอุปสรรคบนเส้นทางสู่เป้าหมาย แต่จงจำไว้ว่า ความกลัวเป็นเพียงคำพูด นอกจากคุณจะให้พลังกับมันจนกลายเป็นการกระทำ คุณพร้อมที่จะวางปัญหา แล้วก้าวไปสู่ความจริงใหม่ของตัวเองหรือเปล่า ถ้าคุณให้ความสนใจมันในช่วงเวลาหนึ่ง คุณจะค่อยๆสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองได้ ตอนนี้ให้คุณนั่งลง หยิบสมุดบันทึกความสำเร็จของคุณขึ้นมา แล้วจดรายการต่างๆที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงมาสัก 5 อย่าง แล้วเขียนสิ่งที่จะทำให้รายการที่คุณเขียนมานั้นเป็นความจริง เขียนราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วตามที่คุณต้องการ บรรยายเสร็จให้คุณเลือกรายการที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณตื่นเต้นมากที่สุด เป็นเป้าหมายเดียวในเดือนนี้ แล้วมุ่งมั่นทำมันเพียงอย่างเดียว หลังจากนั้นให้วางแผนว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายนั้นได้อย่างไร ให้รายละเอียดให้มากที่สุด เช่น คุณอยากลดน้ำหนัก คุณต้องวางแผนในการลดอาหาร ออกกำลังกาย เข้ายิม หาอุปกรณ์ ยิ่งคุณให้รายละเอียดมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งชัดเจนกับตัวเองมากเท่านั้น หลังจากนั้นให้คุณลงมือทำตามขั้นตอนเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้ตามที่คุณออกแบบไว้ นี่แหละคือชีวิตที่คุณสามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า กับบทเรียนชีวิตเพื่อเก่งกฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ